ต่อไปครับหมายเลขที่15ครับเด็กชายจตุพลท้าวแก่นจันทร์ครับอายุ9ปีจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับเสียงปรบมือให้กับน้องโตโน่ครับ น้องโตโน่ครับผมเดี๋ยวเชิญน้องข้างล่างเวทีนะครับเพื่อฟังคณะกรรมการได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมครับ น้องมาจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นะครับก็คือจากจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับเอาละครับขอเรียนเชิญครับคณะกรรมการครับ
สวัสดีครับน้องโตโน่ครับ อายุต่อใดแล้ว อายุต่อใดครับ อ๋อ9 ขวบ9 ขวบก็เก่งขนาดแล้วนะ ครับได้ขนาดนี้นะ ได้เล่นเทคนิคได้ดีครับมีการ ใส่เทคนิคการดีดคล้ายๆไวโอลินเนาะดีดสายนะครับมีการสีลงนิ้วได้มีความสอดคล้องกับคันชักได้ดีครับผมการไกวคันชักก็มีความ smooth ของเสียงออกมาได้ดีมากครับครับผมฝึกฝนต่อไปครับจะเก่งยิ่งขึ้นครับ
คุณครูก็ชื่นชมนะชื่นชมว่าพื้นฐาน การบรรเลงค่อนข้างจะ สมบูรณ์เนาะแต่ว่า ตอน ท้ายๆเนี่ยท้ายๆของเพลงเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะขาดเพราะเทคนิคเรายังไม่ค่อยสมบูรณ์ จนที่สุดอ่ะ มันขาดความกระชับตอนท้ายๆไปนิดๆมันทำให้เกิดหย่อนลงนิดๆทำนองพวกนี้มันจะกระชับตอนท้ายมันจะทำให้เกิดอารมณ์อ่ะเนาะ อันนี้ถ้าฝึกฝนบ่อยๆแล้วทำความเข้าใจพวกนี้พัฒนาการจะเยี่ยมยอดขึ้นไปนะลูกเนาะ
สุดท้ายก็คือว่า นี่คือพื้นฐานของการ บรรเลงดนตรีร่วมสมัย นะครับคือความคิดสร้างสรรค์ ในการนำเอาสิ่งที่มันเป็น พื้นฐานโดยปกตินี้เล่นคือออกนอกกรอบอย่างเช่นการดีดกันอย่างต่างๆนานาเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับขอชมเชยแล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองทำต่อไปลูกแหมน้อยดนตรีล้านนาเฮาจะนำไปสู่สากลโลกได้ ขอบคุณครับ